สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง ห้า อาหารบำรุงเลือด เพื่อแก้อาการเลือดจาง แนวทางการรักษาโลหิตจาง ประกอบด้วยการรักษาทั่วไป การให้ยาตามอาการแสดง รวมทั้งการให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารบำรุงเลือด ซึ่งเป็นวิธีบำบัดรักษาที่ได้ผลอย่างมาก โดยเฉพาะในระยะยาว และวันนี้เราได้นำข้อมูลเกี่ยวกับอาหารบำรุงเลือดสำหรับผู้ป่วยโลหิตจาง โดยเฉพาะมาให้ทราบกันค่ะ แครอทอุดมไปด้วยวิตามิน เอ เค และ ซี นอกจากนี้ยังมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยในการบำรุงเลือด บำรุงดวงตา บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง แถมยังช่วยทำให้ผิวของคุณดูมีสุขภาพดี เปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถั่วลิสง เป็นแหล่งของสารอาหารบำรุงเลือดที่ดี เนื่องจากมีวิตามิน อี ไนอาซิน โฟเลต โปรตีน และแมงกานีส ที่นอกจากช่วยในการบำรุงเลือดแล้ว ยังดีต่อสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย ข้าวหอมนิล มีสารแอนไทโซยานิน ที่ช่วยทำให้เส้นผมดกดำ นุ่มสลวย ไม่แตกปลาย ช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นให้ผมมีสีเข้มขึ้น ชะลอการเกิดผมหงอกก่อนวัย และธาตุเหล็กที่มีอยู่ในข้าวหอมนิลนี้ เมื่อทานเข้าไปในร่างกาย สามารถดูดซึมได้เลยร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการบำรุงโลหิตได้ทันที ถั่วดำ เป็นอาหารบำรุงเลือด ที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร และสารต่อต้านอนุมูลอิสระ รวมไปถึงสารอาหารต่างๆ ที่มีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงเลือดให้มีความแข็งแรง ถั่วแดง เป็นธัญพืชที่เต็มไปด้วยแมกนีเซียม เหล็ก โพแทสเซียม วิตามิน บี สาม และสารต่อต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ ถั่วแดงยังมีประโยชน์อย่างมากในการบำรุงไต กระเพาะปัสสาวะ และเสริมสุขภาพอนามัยของระบบสืบพันธุ์ ป้องกันโรคมะเร็งเต้านม ลดระดับฮอร์โมนในร่างกายให้อยู่ในระดับเกณฑ์ปกติอีกด้วย จะเห็นได้ว่า อาหารที่ผู้มีภาวะโลหิตจางควรรับประทานก็คือ อาหารที่ให้ธาตุเหล็กสูง ซึ่งนอกจากสารอาหารอย่างธาตุเหล็กแล้ว ยังควรได้รับโปรตีนมากๆ ซึ่งมีมากในตับ ไต เนื้อสัตว์ เมล็ดธัญพืช เช่น ถั่ว งา เมล็ดฟักทอง ลูกเดือย เป็นต้น ก็จะทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้น ห่างไกลภาวะเลือดจางอย่างแน่นอนขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามนะคะ